สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ หลังหวยออกเป็นยังไงกันบ้างเนาะโอ้ยสูตรเม็ดเดียวข่อยครึ่งเงินครึ่งงอเถอะค่ะ ให้ตัวไหนดับตัวนั้นนะคะ วันจันทร์นี้ เอฟ ซี รอแน่เลยนะคะ โอ้ผลเหลือนะคะ โอ้มีใครได้แปลงเลขธูปไหมนะคะ เต็มเต็มค่ะหกสามศูนย์โอ้งวดนี้เนาะงวดนี้ผู้ใดเป็นไทยเนี่ยค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะทุกคนนะคะ โอ้ออกตัวเก่าจริงๆนะคะสี่หกนะคะ หลายๆท่านคงปังนะคะ สถิติมีประโยชน์นะคะ ทุกคนนี่สถิตินะคะ แล้วก็สูตรนะคะ เลขเลขติดบนล่างนะคะ หลานปรับสูตรให้นะคะ แอดให้นางลองทำดูนะคะ หลานขออนุญาตปรับสูตรนะคะ ปรับสูตรให้ลองดูไปก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> โอ้ยข่อยสิเศร้ามาหาแปดน้ำพวกเจ้าแล้วล่ะ แอดแอดมักตัวใดบ่มาตัวนั้นโพดอีหลีเนาะจ้ะเนาะชอบตัวไหนก็ไม่มาตัวนั้นนะคะ เลขธูปนะคะ จึ้งนะคะ เกือบได้หกศูนย์สามนะคะ เกือบได้หกศูนย์สามสามตัวตรงโอ้ยมันมันให้อะไรนะคะ เลขธูปหกสามหนึ่งบ่ค่ะแม่นบ่ค่ะ แต่ธูปนี่แตกผ่าครึ่งเลยนะคะ ทุกคนแตกผ่าครึ่งเนาะแอดก็แปลงนะคะ มีใครได้ไหมเนาะนะคะ ทุกคนนี่หกสี่นะคะ มาจริงๆด้วยนะคะสี่ห้าสี่หกนะคะ ไม่พ้นสองตัวนี้นะคะนี่ทุกคนแอดก็แปลงเอา <laughs> วิชามารค่ะ ทุกคนรอดตายสามตัว วิชามารค่ะ วิชามารนะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ วิชามารของแอดนะคะ ทุกคน <laughs> มีผู้ใดเห็นในวิชามารอยู่ในไหนแอดอยู่ในเล่นทั้งวันนะคะ ตัวนี้เป็นวิชามารนะคะแอดชอบแปลงเลขธูปนะคะสามตัวเนาะนี่เนาะนี่นะคะหกสามหนึ่งนะคะนี่หกสามหนึ่งแอดชอบแทนค่าหนึ่งเป็นศูนย์นะคะนี่หกสามหนึ่งหกสามศูนย์นะคะ นี่ก็แปลงเอานี่นะคะ แปลงเลขธูปค่ะเลขธูปอันนี้เลขค่ะเขียนเบอร์สุดค่ะ เลขธูปนะคะ จะเขียนเลขธูปถ้าใครชอบเบิ้ลก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้แอดก็แปลงให้ ส่วนมากแอดจะแปลงให้ในเล่นทั้งวันนะคะ ตัวเล่นทั้งวันจะขอบสีเหลืองเห็นไหมเข้าจริงๆด้วยนะคะสี่หกนะคะมาจริงๆด้วยนะคะกำลังวันนะคะ ถือว่า ถือว่าเดินดีเลยนะคะกำลังวันของไอ้นี่นะคะ โอ้มาอีดีว่าสี่หก สี่หกจริงๆนะคะ มาจริงๆนะคะลาวพัฒนานะคะ มันออกของลาวพัฒนาจริงๆเนาะนี่นะคะสี่หกนะคะแอดว่าแล้วมันต้องเข้าเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันให้สี่ห้าหกนะคะ วันนี้เล่นทั้งวันให้สี่ห้าหกกำลังวันนะคะ เข้าเต็มๆเลยเนาะทุกคนนะคะแอดจะชอบแปลงให้นะคะ ในเลขธูปในฮานอยแล้วก็ในฮานอยแล้วก็ในสมุดฮานอยนะคะ แล้วก็สมุดเล่นทั้งวันเนอะเข้าไปรับชมรับฟังได้นะคะ ใครอยากดูตัวแปลงนะคะ วิชามารค่ะทุกคนรอดตายค่ะคอยโอ้ ย ข่อยรอดตายแล้ว แอดเป็นไทยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีประโยชน์นะคะ สถิติเห็นไหมคะ สี่ห้า สี่หก สี่ห้า สี่หก นะคะทุกคน เห็นไหมมันออกอยู่แค่นี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ มันก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะคะ หลบแปดเก้านะคะ แปดเก้าดังมากนี้เลย โอ้ยย้อนเม็ดเดียวข่อยค่ะค่ะข่อยว่า โอ้ เตรียมนี้ระเบิดกัน เอามาดูวันนี้นะคะ มันจะให้ มันจะยังไงนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ สองห้าแปดนะคะ นางปรับสูตรยังอยู่ที่ห้าแปด เอาเจ้าแม่นะคะ ก็จับทิศทางได้แล้วนะคะ เพราะว่าสูตรใหม่นางเข้าสี่ตัวเลยนะคะ สูตรใหม่ที่นางให้หนึ่งสี่อะค่ะ ทุกคนนะคะ เอามาดูนะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ สถิติวันจันทร์อันนี้เล่มใหม่แล้วนะคะ ทุกคนก็เดินตามนี้เลย อ้าว สี่สี่ศูนย์หกสี่นะคะ เลขที่มันออกนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะดึงตัวเก่าลงมานะคะ ถ้าดึงตัวเก่าลงมามันจะดึงสี่ดึงศูนย์ดึงหกลงมานะคะ มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ อาจจะออกสลับกันก็ได้นะคะ อาจจะออกเป็นหกศูนย์หรือว่าสี่สี่อย่างนี้หรือเปล่านะคะ สี่สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็หกสี่ อันนี้คือสถิติวันจันทร์นะคะ หวยคือออกอยู่แต่แถวหกสี่เนี่ย วันจันทร์ก็สิบ่ออกอีกบ่ค่ะ นี่ติดตัวเดิมไว้นะคะ นี่ตัวเดิม ตอนนี้ที่เดินเยอะนะคะ จะมีสี่นะคะ มีสี่ มีหนึ่งวันจันทร์นะคะ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าเลยก็จะมีสี่ มีหนึ่ง มีสี่นะคะ มีหกนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ มีหนึ่ง มีสี่นะ ที่ที่นำโด่งเนาะ รองลงมาจะเป็นหกนะคะ รองจากหกก็จะเป็นห้า เป็นสอง อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้คือสถิติวันจันทร์ของวันที่ยี่สิบสองนะคะ มีสิทธิ์เบิ้ลนะคะ เพราะว่าสองสองเนาะ สองสองทับหนึ่งสอง เอาไม่แน่เด้ สองสองทับหนึ่งสองนะคะ อ่ะ ให้ดูนะคะ ให้ดูสถิติ อ่ะ ให้ดูนานๆหน่อยนะคะ สถิติมันก็ถือว่า เป็นตัวที่ไอ้นี่นะคะ ตัวที่มันออกนะคะ ก็ถือว่ามันออกตัวเดิมตัวเก่าเลยเนาะ ก็แอดว่าแอดว่าคิดว่ามันก็มีประโยชน์กับ เอฟ ซี นะคะ มันออกตัวเดิมนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ ก็ตีลังกากันเอา สี่หกสี่เก้านะคะ เมื่อยค่ะจ้ะ เอาผู้ใดบ่หมานก็สู้ต่อท่าเม็ดเดียวแอดบ่ค่ะ <laughs> โอ้ยเม็ดเดียวแอดคือเป็นไปเลขดับแล้วค่ะทุกคนใจคอบ่ดีแล้วเด้อ <laughs> เอฟ ซี ว่าโอ้ยตายบ่บาดนี้ เม็ดเดียวข่อยคือเป็นแนวนั้นล่ะบาดนี้ป๊าดให้ตัวใดดับตัวนั้นสูตรนั้นคือโพดคือเหลือเถอะเฮ้ย ป๊าดสูตรดั้งเดิมสูตรเม็ดเดียวเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคนให้ตัวไหนดับตัวนั้นนะคะ เอาแคปหรือเปล่า เอาแคปแล้วนะคะอ่ะให้ดูนานๆหน่อยนะคะ สถิติเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันชอบออกตามสถิตินะคะ เลขติดบนล่างอ่ะแคปก่อนจากสองห้าแปดนะคะ เลขติดบนล่างเดี๋ยวเรามาดูดับกันนะคะ ทุกคน ดับหลักสิบนะคะ ดับดับหลักสิบสูตรแอดดับหลักสิบสูตร เอฟ ซี นะคะสิบล่างค่ะทุกคนนะคะ มีสูตรไหนหลุดสูตรไหนเข้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสองตัวล่างก็เข้าไปเต็มๆนะคะ ทุกคนสองตัวล่างเนาะ สองตัวล่างก็เข้าไปเต็มๆนะคะ ก็ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ มีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะคะ อ่ะแคปแล้วเนาะนี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นเลขดับนะคะ ดับสิบล่างนะคะสิบล่างสูตรแอดให้ไปที่ดับเจ็ดนะคะดิบสิบล่างสูตร เอฟ ซี ให้ไปที่ดับสามค่ะ ตัวนี้ให้ดับตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลังหวยออกนะคะ สมองสมองไปหมดแล้วนะคะทำอะไรก็ไม่ทันค่ะ อันนี้หลานก็เพิ่งส่งมาให้นะนางบอกปรับสูตรนะคะอ่าลองดูก่อนนะคะ เลขติดนะคะ เลขติดนะคะเอามาดูกันเนาะโอ้ยอาจารย์ปัญญาเกือบสามตัวแตกนะคะ เจ้าแม่สูตรใหม่มาแล้วนะคะ งวดหน้าคงเป็นสูตรใหม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสูตรเก่าไม่เดินแล้วนะคะ สูตรเก่าไม่เดินแล้วนะคะ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะคะที่ขึ้นนะคะ ทุกคนเนาะเอานี่นะคะ แคปเอานะคะ ทุกคนอันนี้เป็นตัวดับนะคะ เป็นตัวดับเนาะอ่าเอสก็ให้ดูในนี้เลยนะคะ มาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ มาเต็มเต็มนะคะศูนย์อุ้ยอาจารย์ศูนย์สี่นะคะ มันออกหกสี่โอ้แอดเขียนสี่หกนะคะสี่หกศูนย์สามเนาะอันนี้เขียนหกสี่โอ้เขียนผิดเถอะมันออกหกศูนย์สามนะคะสี่หกศูนย์สามนะคะขออนุญาตเกี่ยกันแป๊บหนึ่งนะคะหลงผลหวยสี่หกศูนย์สามนะคะ ทุกคนตามนี้นะคะหกหกสี่ปูขนาดหกมาสองตัวแล้วยังมีหกมาอีกนะคะหกศูนย์สามนะคะสี่หกศูนย์สาม หกศูนย์สามอาจารย์ให้สามศูนย์เจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ดโอ้เกือบแตกสามตัวนะคะน่าเสียดายนะคะสามศูนย์สี่ สามศูนย์เจ็ดนะคะออกหกศูนย์สามนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วอาจารย์ปัญญานะคะ ห้ามพลาดนะคะอื้อเนาะแต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะเอามาดูสูตรหลานนะคะ สูตรหลานเจ้าแม่มาแล้วนะคะ แต่ว่าล่างเจ้าแม่เข้าตรงๆเลยนะคะ แต้มของเรางวดนี้เข้าหมดเลยนะคะ แต้มของเราเนาะเอานี่นะคะ เจ้าแม่เข้าตรงๆเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ เข้าตัวเน้นเลยนะคะสามหนึ่งหกนะคะ หลักสิบนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะสิบล่างของหลานเข้าดีจังเลยนะคะ ตอนนี้เดินดีมากเลยนะคะในสิบล่างสูตรหลานนะคะเอามาแล้วนะคะ เจ้าแม่มาแล้วนะคะ สูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่ปังนะคะ สูตรใหม่เข้าสี่ตัวเลยนะคะสี่ศูนย์สามหกนะคะ ทุกคนนี่หนึ่งสี่นะคะ ประกบสามศูนย์หกเจ็ดนะคะ ทุกคนนี่เนาะมาแล้วค่ะ แสดงว่าสูตรเก่าไม่เดินแล้วนะคะ นางต้องปล่อยสูตรเก่านะคะ ปล่อยสูตรเก่านะคะ มาสูตรใหม่แล้วนะคะ เจ้าแม่มาแล้วค่ะ สูตรใหม่นะคะอ่ะเจ้าแม่หาทางได้แล้ว วันนี้แหละค่ะ วันนี้เราจะปังบันเจ้าแม่หาทางได้แล้ว เอามาดูสูตรอีซอยนะคะ มาดูสูตรอีซอยสามตัวตรงนะคะ ทุกคนสามตัวตรงชุดเต็มนะคะ ทุกคนแต้มเก้านะคะ เข้าไปที่แต้มเก้านะคะ นี่หกนะคะหกหลักร้อยนะคะหกศูนย์สามนะคะหกศูนย์สาม สามตัวตรงนะคะ ทุกคนนี่นะคะสามศูนย์หกตัวนี้เข้าไปในชุดเด่นนะคะ นี่ชุดเด่นชุดเน้นนะคะ นี่นะคะสามศูนย์หกจะเข้าอยู่ในชุดชุดเด่นชุดเน้น โอ้เข้าสามคู่เลยนะคะ ทุกคนเอ้ยสองชุดเนาะ มีชุดหลักร้อยสามแล้วก็หลักร้อยหกนะคะ อันนี้ชุดโต๊ดคู่โต๊ดนะคะ อันนี้คู่ตรงนะคะ เข้าแต้มเก้านะคะ แต้มเก้ามีไผตัดเอาวัว เสียดายนะคะ ที่มันเป็นสี่ห้าหกนี่นะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ นี่เนาะสูตรร้านก็ให้ดูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไล่เริ่มแรกเลยเนาะของแอดนะคะ เอามาดูสูตรตารางนะคะ สูตรตารางของเรานะคะ เข้าไปที่สี่หกนะคะ ตารางไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนสี่หกเสียดายที่อยู่ไกลกันนะคะ ทุกคน อันนี้มีแค่เก้าสี่นะคะ ต้องตีลังกาเอาหกกับเก้านะคะ ปัญหาลูกแตกเจาะไม่ถึงค่ะ เจาะไม่ถึงนะคะ เจาะไม่ถึง เอานี่นะคะศูนย์เนี่ยสี่หกนะคะ บี หนึ่งนะคะ แต่ว่า บี สอง ทำไมสูตร บี สอง เดินค่ะนี่ศูนย์หกสามนะคะ บี สอง แตกสามตัวเลยนะคะนี่ สูตร บี สอง นี่แตกสามตัวเลยค่ะทุกคนนะคะ เอามาดูนะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนสูตรหลักร้อยของเราเข้าชุดเต็มอีกแล้วนะคะสี่หกนะคะ กอดคอกันมานะคะหกสูตรล้านหลักร้อยสูตรล้านเข้าดีดีค่ะช่วงนี้นะคะ หลักร้อยหลักสิบล้านนะคะ สูตรล่างนะคะอ่าลองดูเด้อนะคะอ้าวนี่นะคะ ชุดล่างของเขาของเรานะคะ เน้นๆนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ชุดเน้นของเราไม่ทำให้ผิดหวัง เดี๋ยวติดตัว ได้อยู่บ่จ้า โอ้ยแอดก็มองไว้อยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเดิมนะคะ ทุกคนก็คงจะหมานกันเนาะไว้บ่แม่นพากันตัดถิ่มหมดเด้ค่ะ <laughs> ไว้เฮ็ดบาปอีซอยเอ้ยครั้งหนึ่งอีซอยก็เคยก็เคยไอ้นี่เข้าอยู่นะคะ ทุกคนเห็นว่าก็ได้เนาะโอ้ยชุดบนชุดล่างเข้าหมดเลยนะคะ เข้าแต้มหมดเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะ นี่นะคะ ชุดบนชุดล่างของเรานะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งแป๊บหนึ่งแอดทำมัน แต้มนะคะ แต้มก็เข้าแต่ตัวนี้เน้นไม่ได้เนาะ อ่าชุดล่างนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังสองตัวล่างนะคะ เข้าเน้นๆนะคะ แต่ว่าแอดให้สี่คู่มาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับนะคะนี่แอดเน้นให้หกสี่ได้กันไหมเนาะนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เน้นเข้าทุกงวดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ก็ก็โอเคอยู่นะคะแอดว่านะคะ ทุกคนนะคะหกสี่นะคะ อ่าชุดล่างนะคะ ชุดบนจับไม่ได้ค่ะแอดมีแค่ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ มันอยู่นอกกรอบนะคะ แต่ว่าเข้าแต้มนะคะ ใครที่จับเก่งลองดูค่ะเด่นแอดหลุดนะคะ เด่นหลุดค่ะ หลุดมาสองงวดแล้วเนาะเด่นหลุดค่ะเด่นบนคงจะแต่ว่ามันเข้าเด่นบนสามนะคะ เด่นบนเอ้ยเด่นบนหลานนะคะ เด่นบนหลานเจ็ดศูนย์สามนะคะ กอดคอกันมาเลยนะคะสี่เจ็ดศูนย์สาม แอดเห็นแวบๆอยู่นะคะ สมุดเออเด่นบนหลานนะคะ หลอดตายอีซอยหลอดตายค่ะทุกคน อันนี้นะคะมีสามศูนย์ห้า สามศูนย์สี่นะคะสามเก้าหกเนาะไม่มีสามศูนย์หกค่ะไปไม่ถึงนะคะ ยังทำยังไม่ได้นะคะ อันนี้แอดยังทำไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ น่าเสียดายเนาะยังเจาะยังเจาะไม่ได้นะคะ ยังเจาะไม่ได้ตัวนี้นะคะ ก็ให้ดูนะคะโอ้ยอย่าว่าแต่สามตัวเถอะอันนี้แอดให้แปดสี่ศูนย์หกนะคะ มันออก มันออกหกสี่โอ้ผิดตัวเดียวค่ะสามนะคะ ผิดแค่ตัวเดียวค่ะเสียดายค่ะจะเน้นๆให้ทุกคนดูเฉยๆนะคะ ว่าเออมันเกือบเข้านะคะ มันเกือบเข้าเฉยๆนะคะ หลักร้อยเออเด่นสิบล่างนะคะ เข้านะคะ บนไม่เข้านะคะหกศูนย์สามวันนี้หกศูนย์สามแตกเลยเนาะ เออล่างชนนะคะ ล่างชนหนึ่งสี่นะคะ มาสี่นะคะสี่หกนะคะ ล่างแอดกับล่างหลานชนกันนะคะ ทุกคนดับคู่คู่ดับเอาอยู่หมดนะคะ คู่ดับเอาอยู่หมดเนาะมาหลุดนะคะ มาหลุดหน่วยบนนะคะ หน่วยบนให้ไปที่ศูนย์สามนะคะกอดกันมาเลยทุกคนศูนย์สามนะคะนี่เนาะโอ้หกศูนย์สามเฮ้ยมีนี่นี่เลย เอานี่นะคะ ดับของเราหลุดแค่หนึ่งสูตรนะคะ หลุดหลักหน่วยบนค่ะ หน่วยบนนะคะ แต่ว่าชุดใหญ่ของเราจะไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครที่ไปเต็มๆเลยมันก็จะกี่ชุดนะคะ แต่ก็โอ้ก็ดีก็หลุดอยู่หรอกค่ะอ่ะมาดูสูตรแอดนะคะ ทุกคนหกสี่มาอยู่นี่เนาะ แปดหกสี่สี่นะคะ ทุกคนโอ้ มีทุกตัวค่ะ อันนี้หนึ่งแปดห้านะคะ แอดกระติดไปอยู่ได้หนึ่งแปดหาบ่มาค่ะ ไม่มีเลยนะคะ เอานี่นะคะสามศูนย์หกนะคะสามศูนย์หกชุดนี้นี่เข้าคู่โต๊ดนะคะ นี่เนาะสี่เจ็ดศูนย์สามนะคะ สูตรล้านนะคะ เด่นบนล้านสี่เจ็ดศูนย์สามนะคะ เห็นบนนี่เด่นบนล้านสี่เจ็ดศูนย์สามใส่และสมมติเด่นบนล้าน อ่าวันนี้นะคะเข้าสามตัวตรงนะคะหกศูนย์สามนะคะอ่ามีใครได้ไหมเนาะค่ะ เนี่ยค่ะเผื่อใครมีหลักลงหลักร้อยชุดเน้นนะคะ ลองมาคัดเอาในนี้เอานะคะ หรือเอาสูตรล้านมาคัดเอาแล้วแต่ได้เลยนะคะอ่าใครที่ไปตัวละบาทก็ถูกแล้วค่ะสามตัวตรงนะคะสองงวดติดแล้วเนาะสามตัวตรงนะคะ ของแม่นะคะตีลังกานะคะโอ้เพิ่นก็บ่ให้สี่หกนะคะ เพิ่นบ่ให้เพิ่นคือให้สี่เก้ามาแล้วค่ะมาแล้วนะคะหกหก หกหกสี่นะคะสี่หกศูนย์สามมือถ้าเป็นหกศูนย์สี่โอ้บ่ได้ค่ะเพิ่นให้สี่เจ็ดศูนย์นะคะ เอานี่นะคะ เจาะยังไม่ได้นะคะ ให้สี่เก้ามาสี่หกตีลังกานะคะ ทุกคนตีลังกามาฟึบโหลดเอาเฮาก็ตีลังกาเอาแล้วเนาะบ่เกินความสามารถเฮาเด้ เราสามารถตีลังกาได้นะคะ ทุกคนนะคะหกกับเก่าปัญหาโลกแตกเนาะ อันนี้ก็มาแล้วนะคะ เลขแม่นะคะ อ่ะดีใจกับท่านที่ได้ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ อันนี้สถิตินะคะ มันก็สิบออกสี่สี่ <laughs> มันก็จะไม่อยู่แถวสี่อีกบ่ค่ะทุกคนนี่สี่สี่ศูนย์หกสี่มันก็จะไม่ออกตัวเก่าอีกบ่นี่ค่ะ เอาวันจันทร์เนี่ยมันจะไม่ออกตัวเก่าอีกบ่นี่สี่สี่ศูนย์หกสี่นะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าเต็มๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวทยอยลงให้นะคะทยอยลงแนวทางให้มาดูเด่นบนหลานนะคะนี่ เด่นบนหลานนะคะ กอดคอกันมาเลยนะคะศูนย์สามค่ะทุกคนนะคะ เด่นบนสูตรล้านนะคะ กอดคอกันมาเองนะคะ เด่นล่างนะคะ เข้าไปที่สี่เนาะให้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เอานี่นะคะ ให้ดูแนวทางสื่อๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสวัสดีค่ะโชคดีจ้า